จังหวัดนครปฐมภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพนักเรียนนักเลงยิงกันดับหนึ่งบาดเจ็บสาหัสหนึ่งราย เหตุนักเรียนช่างยนต์ปีหนึ่งวิทยาลัยเทคนิคนครปฐมใช้มีดดาบไล่ฟันนักเรียนเทคโนกลางสี่แยกหน้ามินิบิ๊กซีสามควายเผือกแต่กลับถูกคู่อริยิงสวนดับหนึ่งเจ็บหนึ่ง เหตุการณ์ที่ถูกเปิดเผยขึ้นเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาพันตำรวจโทธนิศรเอกรัตนณัฐพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรสามควายเผือกอำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐมรับแจ้งเหตุนักเรียนเทคนิคและเทคโนโลยียิงกันมีผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บหลังรับแจ้งจึงเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุที่บริเวณแยกเตาเหรียญหน้ามินิบิ๊กซี สามควายเผือกหมู่ที่สามตำบลธรรมศาลาอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม หลังรับแจ้งจึงเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมด้วยพลตำรวจตรีชมชวิน ปรัชนานนท์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมพันตำรวจเอกนฤพันธ์วานิชนุเคราะห์ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรสามควายเผือกชุดสืบสวนเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานแพทย์โรงพยาบาลนครปฐมและมูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์ ในที่เกิดเหตุริมถนนฝั่งตรงข้ามมินิบิ๊กซีสามควายเผือกพบผู้เสียชีวิตสภาพนอนหงายท้องสวมเสื้อยืดแขนยาวเป็นเสื้อกันหนาวสีกรมท่าสวมกางเกงยีนสีดำทราบชื่อคือนายสุภเลิกสนองอายุสิบเจ็ดปีนักศึกษาช่างยนต์ปีที่หนึ่งโรงเรียนเทคโนโลยีนครปฐมอยู่บ้านเลขที่สามหนึ่งสามหมู่สองตำบลเนินพระปรางอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีมีบาดแผลถูกยิงที่อกด้านซ้ายสะบักหลังขวาใต้ชายโครงฝาส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บพลเมืองดีช่วยนำส่งโรงพยาบาลนครปฐมทราบชื่อคือนายวรธน ทราบชื่อคือนายวรธนะ รัตนาพร หรือน้องไอซ์อายุสิบเจ็ดปีอยู่บ้านเลขที่สองหนึ่งสี่ถนนนาสร้าง ตำบลนครปฐมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม เพื่อนเรียนห้องเดียวกันมีบาดแผลถูกยิงเหนือเอวซ้ายแพทย์ให้การช่วยเหลืออยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ในที่เกิดเหตุพบมีดดาบยาวกว่าหกสิบเซนติเมตรสามเล่ม ปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสองสองจำนวนสามปลอกเจ้าหน้าที่จึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน จากการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์ได้เล่าให้ฟังว่า มือปืนได้ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟหนึ่งร้อยสิบสีดำถูกผู้ตายซึ่งขี่รถจักรยานยนต์ พี ซี เอ็กซ์ มากับผู้ได้รับบาดเจ็บไล่ฟันกันออกมาจากด้านในเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุรถจักรยานยนต์ของมือปืนเสียหลักชนเสาไฟฟ้าล้มลงกับพื้นผู้ตายจอดรถถือมีดจะเข้าไปฟันมือปืนมือปืนจึงชักปืนยิงใส่ผู้ตายหลายนัดก่อนจะขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปผู้ตายพยายามเดินเข้าไปที่รถของตนแล้วก็ล้มลงเสียชีวิตริมถนน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมได้กล่าวต่ออีกว่าจากการสอบถามชาวบ้านในที่เกิดเหตุน่าจะเป็นนักเรียนเทคนิคกับเทคโนโลยีอาจจะทะเลาะกันมาจากที่อื่นเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุเป็นจังหวะที่รถจักรยานยนต์ของมือปืนเสียหลักชนเสาไฟฟ้าแล้วก็ล้มลงกับพื้นได้รับบาดเจ็บ แต่ผู้ตายได้ถือมีดดาบเข้าไปหามือปืนจึงได้ถูกยิงขณะนี้ได้สั่งการให้ชุดสืบสวนออกติดตามกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้วคาดว่าจะได้ตัวในเร็วๆนี้และจะนำผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป News ยี่สิบสี่ ปฏิทัศน์มามิสุขนางสาวปณิดามามิสุขภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน